สวัสดีครับมื้อนี้นะครับผมสิพามาเฮ็ดกับข้าวครับมื้อนี้เมนูผัดเผ็ดปลาดุกอุ๊ยนะครับผมนะเริ่มต้นเราก็พริกนะครับผมพริกทั้งสองชนิดเลยครับบ่ว่าจะเป็นพริกแห้งพริกสดนะครับผมได้เบิดนะครับกระเทียมครับปอกเปลือกแล้วเรียบร้อยนะครับหลังจากนั้นเราก็มาตำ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 นะครับแต่ก็อย่าลืมเอามือปิดปากครกไว้นะครับเนี่ยหลังจากเราตำเสร็จแล้วนะครับ เราก็จะได้พริกประมาณนี้ครับตั้งกระทะครับผมหยอดน้ำมันพืชลงไป นี่ครับผมเมนูง่ายๆครับเช้านี้นะครับผม เราสิได้เฮ็ดเมนูกับข้าวนะครับกับข้าวสวยร้อนๆนะครับผมเฮ็ดได้นะครับผมเบิ่งตามคลิปเฮ็ดได้เลยนะครับผม เนี่ยหลังจากนั้นเราก็เริ่มนะครับ คนพริกนะครับกับกระเทียมให้มันหอมนะครับผมนะหลังจากนั้นเราก็ได้พริกแกงนะครับเตรียมไว้แล้วครับผมนี่พริกแกงเข้าไปนะครับผมเป็นพริกแกงเผ็ดนะครับ มนุษย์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 นะครับผมมนุษย์ให้มันเข้ากันนะครับผมหลังจากนั้นเราก็จะได้ใส่น้ำนะครับเนาะเพื่อสิเอามาเติมนี่ครับผมเติมน้ำลงไปครับ เพราะว่าพริกแกงสิได้แตกตัวนะครับผม หลังจากนั้นเราก็เริ่มมนุษย์อีกเทื่อหนึ่งครับผมมนุษย์ให้มันเข้ากันครับมนุษย์ให้พริกแกงมันแตกตัวครับผม นี่หลังจากนั้นกลิ่นมันก็จะเริ่มมาแล้วครับผม เนาะ มาครับเบิ่งนำกันแล้วก็เฮ็ดไปนำกันครับเป็นเมนูง่ายๆครับนี่หลังจากนั้นเราก็มาปรุงรสครับผมนี่คือผงปรุงรสนะครับเบิ่งแต่ชื่อมันก็โอเคครับผมรับประทานได้แน่นอนครับแซ่บจัดเลยแหละนะครับผมเนี่ยพ่อใหญ่ซูครับขาดบ่ได้เลยนะครับผมอันนี้คือสิ่งที่ขาดบ่ได้ครับ เราก็เติมนี่ครับน้ำมันหอยครับ1ช้อนโต๊ะครับผมเติมเข้าไปครับ ก็จะมีนะครับนี่ซีอิ๊วขาวนะครับผมนี่เหยาะๆๆๆครับผมเพื่อจะได้กลิ่นหอมแล้วก็มีรสชาติที่กลมกล่อมนะครับผมหลังจากนั้นก็จะเติมนี่ครับเป็น น้ำตาลนะครับผมจักหน่อยนะครับพอบ่ให้ มี เค็มรสเค็มอย่างเดียวครับผมไปครับตามไปเรื่อยๆครับผม เมนูนี้เฮ็ดกินได้ง่ายๆนะครับผมผู้ใดที่ต้องการเฮ็ดกับข้าวนะครับหรือว่าต้องการเฮ็ดค้าเฮ็ดขายนะครับนี่หลังจากนี้เราก็มานะครับมนุษย์ให้มันเข้ากันครับนี่ครับกลิ่นหอมฟุ้งมาแล้วครับขนาดนี้เรายังบ่ใส่ปลาเดะครับนี่อื้อฮือรู้สึกว่าตักราดข้าวก็ได้แล้วครับนี่หลังจากนั้นนะครับพระเอกเราครับพี่อุ๊ยนะครับผมลุงหนวดครับเนี่ยเรียบร้อยครับ สับแล้วเรียบร้อยนะครับผมนี่ ลงเป็นตอนเป็นตอนเลยครับนี่สะใจครับผมสิได้ตักราดข้าวเวลาราดข้าวนี่อื้อฮือเต็มคำครับ อยากบอกเด้อนะครับผม หรือจะเอาเป็นเมนูแกล้มก็ได้ครับนี่ดึงหูครับนะเมนูนี้นะครับผมคันได้เฮ็ดนะบ่ได้ยากเลยนะครับผมเบิ่งตามคลิปเฮ็ดได้แน่นอนครับหลังจากนั้นเราก็ปิดฝาครับผมนี่ปิดฝาหม้อไว้เปิดเบิ่งครับอีกเทื่อ เอ๋โอ้โฮ หอมฟุ้งเลยครับ กลิ่นมานะครับผมอื้อฮือรสชาติกลมกล่อมแน่นอนครับผม นี่คือเมนูง่ายๆนะครับผมเฮ็ดได้นะครับผมทำตามคลิปเฮ็ดได้แน่นอนครับ หลังจากต่อไปเราก็สิใช้นะครับใบมะกรูดนะครับนะที่เราฉีกแล้วนะครับผมมาโรยๆๆๆนะครับเพื่อว่าสิให้กลิ่นฟุ้งๆอีกจักหน่อยนะครับผมก็มีหลังจากนั้นก็จะเป็นใบกะเพรานะครับนะโปะๆจักหน่อยนะครับ สิได้เต็มรูปแบบนะครับคำว่าผัดเผ็ดเนาะนะครับนี่ โอเคครับผู้ใดอยากสิเฮ็ดลองเบิ่งนะครับแล้วว่าผู้ใดอยากจะลองรับเฮ็ดลองรับประทานนะครับในครัวเรือนนะครับสามารถเฮ็ดได้นะครับผมเป็นเมนูง่ายๆครับผม นี่ครับเปิดฝาแล้วครับอื้อฮือเป็นไงครับนาๆครับ พี่น้องครับนี่ตักใส่จานครับผม พร้อมแล้วครับ พร้อมที่จะลงสู่สนามแล้วนะครับนี่ เตรียมช้อนแล้วไปครับ เตรียมช้อนแล้วไป <laughs> จักแก้วเด้เนาะ โอ้ยน้ำ